สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกท่านเนาะ
ของเขาอยู่แล้วค่ะ
โอ้ นะครับนะ ตอนนี้ก็พยัคฆ์ไพรเนาะ ก็มีเพจของเขาออกมาเตือนแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะ ออกมาเตือนออกมาบอกเลยใช่ไหม ออกมาเตือนประชาชน เออ อย่าทำ
ถ้าใครที่ได้สิทธิ์แล้วก็รักษาสิทธิ์ไว้ให้ดีๆ
ครับนะ
อย่าไปเปลี่ยนมือ อย่าไปซื้อขายในสิทธิ์ตรงนั้น ถ้าเขาทางป่าไม้เขาเห็นการกระทำตรงนั้นน่ะ อาจจะเสียสิทธิ์
โอ้ ก็ออกมาเตือนเลยเนาะ ทางพยัคฆ์ไพรก็ออกมาบอกมาเตือนเนาะ
ความรู้ดีๆของเขา
ครับนะ เขามาให้ความรู้กับประชาชนไงครับ นี่นะครับนะ คือเพจของพยัคฆ์ไพรเนาะ ออกมาบอกกล่าวประชาชนนะครับ แจ้งประชาชนว่า เออนะ ใครมีสิทธิ์ก็รักษาสิทธิ์ของท่านดีๆเด้อนะครับเนาะ อย่าไปเปลี่ยนไม้ อย่าไปเปลี่ยนมือกันนะ ได้มีโทษมีอะไรด้วย
เขาเรียกอะไร ทำกินในที่ดินของ
ครับ ของรัฐนะครับเนาะ
ถ้าได้สิทธิ์ที่เขาอนุโลมหรือว่าผ่อนปรนให้แล้วอ่ะ ก็รักษาดีๆ
ครับ ก็รักษาสิทธิ์ของตัวเองดีๆนะ อย่าไปเปลี่ยนมือเปลี่ยนตีนกัน อย่าไปเปลี่ยนนั่นเป็นนี่กันนะครับเนาะ ก็มีเพจนะครับพยัคฆ์ไพรออกมาบอกเนาะ ออกมาเตือนประชาชนแล้วนะครับเนาะ
มีความรู้ดีๆโพสต์
มีความรู้ดีๆนะ โพสต์ตลอดเลยนะ เขาก็มาบอกนี่ อันนี้ก็เป็นเคสนะ บางคนก็ยังไม่รู้นะครับ เรื่องการซื้อขายหรือการเปลี่ยนมือกันนะ การเปลี่ยนมือกันบางคนก็ยังไม่รู้นะ คนที่เข้าไปทำประโยชน์ใหม่นี่ เป็นคนบุกรุกนะน่ะ
ใช่
เป็นคนบุกรุกนะ คนเข้าไปทำใหม่นี่ ยังออกมาเถียงอยู่นะครับ ฝั่งนั้นนะ คนบุกรุกใหม่นี่ อันคนเข้าไปทำประโยชน์นี่ คนใหม่นี่ เป็นคนบุกรุกนั่นน่ะ มีโทษนะ
คนเก่าเขาอนุโลมนะคะ
คนเก่าเพราะเขาสละสิทธิ์ไปแล้วไงครับ พี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนี้นะ เรื่องข้อกฎหมาย อันนี้นะครับ นักกฎหมายยังไม่รู้เรื่องอยู่ครับ ยังหาว่าคนใหม่นี่
คนเก่าเฮ็ดมาก่อน
คนเก่าทำมาก่อน ว่าคนใหม่เนี่ยเข้าไปสวมสิทธิ์โดยไม่ได้รับอนุญาต บ่ได้สวมสิทธิ์หา บ่มีสิทธิ์หาหยัง
จ้า
อันนี้บุกรุกเด้อ เข้าใจเด้อ เข้าใจเด้อ นะครับ อันนี้นะ
เว้าให้เข้าใจยากกว่าฮอดคนนั่นประชาชนธรรมดา
เออ นะ อันนี้นะครับเนาะ พูดอะไรครับ เพื่อแถไงครับ พี่น้อง FC เพื่อแถไงครับนะ พูดนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกความจ้างหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ มันเบา มันเบากว่าคดีไม้มะค่าแต้นะ เบากว่าคดีฆ่าคนตาย เบากว่าคดีค้ายาเสพติด เขาออกมาพูดแบบนี้นะ เชื่อผม ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องกังวล เพราะอะไรครับ อยากให้เขาจ้าง พูดเหมือนมันไม่หนักไม่หนา เข้าใจไหมครับ นะ การ เกลี้ยกล่อมลูกความว่า เออ เชื่อผมอย่างนั้นอย่างนี้ ผมเอาอยู่ ผมเอารอดนะ ผมจะเคียงข้าง ผมจะไม่หนีไปไหน สิเคียงข้างกันเป็นฮอดไสครับ สิเข้าตารางนำกันอยู่ บ่ครับ บ่ได้เข้านำจักเม็ดเลย บ่ได้เข้านำจักเม็ดเลยครับนะ ได้เงินแล้วก็บ่าย แล้วแต่หัวมึงแหละ มึงจะเข้าก็เข้าเลยบัดนี้นะ กูบ่ได้เข้านำมึงเนาะ กูเว้าเงินซื่อๆ เนาะ จักแพ้จักชนะบ่รู้ <laughs> บ่รู้ครับนะ จะเข้าก็แล้วแต่หัวมึงแล้ว บัดนี้เงินกูก็ได้เนาะ บักห่าเนี่ยบ่ได้เข้าคุกนำเด้อ นะ บ่ได้เข้าคุกนำจักเม็ดเลยครับ <laughs> การทำออกมาพูดทำนองนี้ FC ก็ได้เห็นมาแล้วใช่ไหมครับ ได้เห็น เคยได้ยินมาแล้วใช่ไหมครับ พูดทำนองนี้ ชนะใสๆ ชนะให้เห็น แล้วมีตัวนี้ ชนะ ผมเอาอยู่ เชื่อผม FC ก็เทใจแล้วครับ หลังบ้านหลังเฮือนไป ว้าว โอ้ย ครับ บัดนี้นะ ฮอดแลงมานะครับนะ ไม่ต้องพูดนะ บ้านเรามีตัวนี้ไม่ต้องพูด ฮอดยามมื้อแลงเว้าเลยแหละครับ บัดนี้บรรยายเลย บัดนี้บอกเฮาบ่ให้เฮาเว้าได้บัดนี้ พอเจ้าของเว้าได้บัดนี้ เดี๋ยวมันจะเสียรูปคดี ไม่ต้องพูด เดี๋ยวผมพูดเอง เดี๋ยวผมพูดเอง ตกแลงมาบรรยายเลยครับบัดนี้ นะ เว้ามามันหมดครับนะ FC ก็เว้า โอ้ย ดีใจครับบัดนี้ ดีใจคักบัดนี้ ดีใจคักบัดนี้ เขาไปให้กำลังใจ ว้าย หัวลูกนิมิต <laughs> ฮอดมื้อมันบัดนี้ ฮอดมื้อศาลตัดสินบ่ไปเลยครับ <coughs> ไปเลี้ยงฉลองกันไสบาดนี้ครับนะ ไปเลี้ยงฉลองกันอยู่เยาวราชพุ้น <laughs> ไปกินนั่นหูฉลามน้ำแดงเซ้ยบาดนี้ครับนะ นะ อันนี้นะครับนะ พอที่จะมีอะไรครับ เขาบอกว่าพอจะมีอะไรอยู่นะครับเนาะ มันทำอะไรไว้นะ มึงทำอะไร ย่อมจะรู้อยู่นะ ย่อมจะรู้อยู่แก่ใจมึงนะ ว่ามึงไปรับเงินใครบ้างนะ <laughs> นิทาน นิทานเด้อ นะ จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ วันนั้นก็โอ้ย พากันไปฉลองแหละครับทีนี้ พากันไปฉลอง ลูกความจะเป็นยังไงไม่สนครับผมนะ ไม่สนครับ วันที่เขาตัดสิน วันที่เขาตัดสิน วันชี้เป็นชี้ตายนะ วันชี้ชะตานะครับเนาะ กูไม่สนครับ กูไม่สนครับ มันสมควรแล้วเขาด่าครับนะ สมควรแล้วเขาด่าครับพี่น้อง FC นะ แต่วันสำคัญเขาจ้างไปแล้วนะ เขาหาที่พึ่งไม่ได้ จะทำยังไง จะหาเงินประกันยังไง ไม่มีที่ปรึกษาไงครับ นะ มันไม่มีที่ปรึกษาไงครับพี่น้อง FC ว้าย สิไปเกี่ยวจั่งใด เขายึดแล้วนะ เขาทำลงบันทึกนะครับ ในการตรวจยึดไว้เรียบร้อย เข้าไปเบิ่งแล้วครับ ลองเบิ่ง เข้าไปลองเบิ่งครับ ถ้ามีรอยรถรอยอะไรเข้าไป มีรอยตัดรอยเกี่ยว มึงบันเทิงครับ <laughs> บันเทิงเลยครับนะ อยากลองของเอาแม่ครับ <laughs> เกี่ยวเลยกลางคืน กูบอกเลย เกี่ยวเลยกลางคืน มันบ่มีไผเห็นดอก มีแต่เทวดาเห็น <laughs> เกี่ยวเลยนะ แล่นใส่เลย เกี่ยวเลย แล่นเข้าไปปุ๊บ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  เกี่ยวปุ๊บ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  มาตากอยู่เฮือนเลย เข้าบัดนี้เด้อ นะ <laughs> นะ <coughs> นะครับนะ เห็นไหมครับพี่น้อง FC มันมีที่ไปที่มาของมันนะ ไม่รู้ไปคุยกับใครวันนั้นเนาะ หรือจะไปรับอะไรหรือเปล่านะครับ ไปรับเงินรับทองอะไรก็ไม่รู้ นี่นะครับ งานสำเร็จแล้ววันสุดท้ายนะ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะ จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ อันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ นี่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ <laughs> นิทาน นิทาน จักมันไผแล้วครับ งานสำเร็จแล้วก็ไปรับตังค์แล้วบัดนี้ครับนะ ไปรับเงินแล้วบัดนี้ งานมันสำเร็จแล้วนะ มันยังไงมันก็ไม่รอดหรอก ครับผม เห็นไหมครับ มันเชื่อสนิทเลยนะ มันไม่คิดหรอก เราจะทำแบบนี้ มันไม่คิดหรอก <laughs> เป็นได เป็นได วันนี้นิทานนะครับ นิทาน <laughs> นะครับ เวรกรรมจะตามมึงทัน มึงทันนะ ถ้ามึงไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพมึงนะ เทวดาฟ้าดินดูอยู่นะ อันนี้เวรกรรมมึงกำลังจะมาถึงนะ นิทาน นิทานเด้อครับผมนะ เราพูดเพื่อความสนุก ความสนาน ความบันเทิง อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ นะครับ อย่าร้อนตัวนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะมีคนออกมาร้อนตัวนะครับ เดี๋ยวจะมีคนมาร้อนตัวแน่นอนครับเรื่องนี้นะครับ <laughs> นะครับเนาะ มีคนออกมาร้อนตัวแน่นอนครับนะ ถ้ามึงไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพมึง มึงจบเลย กูบอกไว้เลยนะ จบเลยครับพี่น้อง FC นะ รอดูครับ มีคนออกมาร้อนตัวแน่นอนครับเรื่องนี้ <laughs> อย่าไปพาดพิงคนนั้นคนนี้นะครับนะ อย่าไปพาดพิงคนนั้นคนนี้นะครับนะ รอดูนะครับพี่น้อง FC รอดูนะจ๊ะนะ นะครับนะ ตอนนี้นะครับ เข้าไปทำให้กับอีนี่ ตอนนี้นะครับ คิดอะไรครับ อยากให้มีคนช่วยหลังบ้านด้วยไงครับ พี่น้อง FC ก็จะเป็นกระบวนการ ก็จะมีการเปิดรับบริจงบริจาค รอดูนะครับ พี่น้อง FC รอดูนะ ถ้าไม่เชื่อผมรอดู คอนเทนต์ก็ได้ เงินหลังบ้านก็ได้ เงินสนับสนุนก็ได้ เงินค่าวิชาชีพก็ได้นะครับ ในนิทานเรื่องนี้ คิดแล้วไงครับ ยิ้มครับ การออกมาพูดเอาใจ FC ออกมาพูดเอาใจอีนี่ด้วยครับทีนี้ สิ่งที่สำคัญพูดเอาใจ FC แหละครับนะ เพราะอะไรครับ จะได้เงินหลังบ้าน คุยกับ FC แหละครับทีนี้นะ ผมบอกอยู่ เชื่อผม มันไม่ผิด มันไม่ผิด FC ก็เชื่อแล้วครับ บัดนี้โอนให้แล้วครับ บัดนี้นะ พอฮอดมื้อมัน ตัดสิน 15 ปี 8 เดือน ว้าย บัดนี้ครับนะ นี่นะครับ ผมไม่ได้เข้ามาทำคดีตั้งแต่แรก ผมไม่รู้นะ จริงๆ นะ ถ้าผมรู้ ผมไม่ทำแล้ว <laughs> ถ้าเบิ่ง